สามร้อยหกสิบสี่ พระราชวังจักรพรรดินักดาบ หยุดเดี๋ยวนี้ ถังซานรีบเงยหน้าขึ้นมองติงไป ติงไปตกใจและรีบถอนพลังสายเลือดของเขาออกอย่างรวดเร็ว และกล่าวอย่างสับสน เกิดอะไรขึ้นหรือ ถังซานกล่าว นี่คือราชสำนักบรรพชนที่อยู่ของเผ่าอสูรจิ้งจอกสวรรค์ หากจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์ต้องการ มันสามารถแผ่จิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ไปยังทุกมุมของราชสำนักบรรพชน แน่นอนว่าย่อมสามารถค้นพบการใช้พลังสายเลือดของพี่ได้ พี่ไม่กลัวจะถูกค้นพบแล้วถูกเผ่าอสูรจิ้งจอกสวรรค์จับเป็นเครื่องสังเวยหรือ เออ ติงไปมีสีหน้าเปลี่ยนไป ข้าผิดไปแล้วข้าไม่ต้องการมันแล้ว ถังซานเตือน เว้นแต่ข้าบอกพี่ว่าสามารถใช้การเปลี่ยนจิ้งจอกสวรรค์ได้ มิฉะนั้นไม่ควรใช้ในราชสำนักบรรพชนเพื่อความปลอดภัย แน่นอนว่าจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์ไม่สามารถเฝ้าดูราชสำนักทั้งหมดด้วยจิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของมันตลอดเวลา แต่ติงไปชอบทำอะไรไม่ยั้งคิด ถังซานกังวลว่าเขาจะใช้การเปลี่ยนจิ้งจอกสวรรค์ในโอกาสที่ไม่เหมาะสม ซึ่งจะก่อให้เกิดปัญหาใหญ่ดังนั้นจึงเตือนล่วงหน้า อืมข้าจะเชื่อฟังเจ้า ติงไประมัดระวังในทันทีเขาไม่รู้ว่าทำไมเวลาที่ถังซานจริงจังเขาก็กลัวจริงๆ การรักษาความปลอดภัยของราชสำนักบรรพชนนั้นค่อนข้างดีและการจราจรก็ดีมากเช่นกัน รถม้าของโรงแรมพยัคฆ์ขาวสามารถวิ่งได้ที่ริมถนนสายหลักเครื่องหมายบนรถม้าสามารถหลบเลี่ยงผู้คุมกฎได้ และถนนก็ไม่มีสิ่งกีดขวาง ไม่รู้ว่าการเดินทางแบบนี้เร็วกว่าเดินกี่เท่า แต่ผ่านไปครึ่งชั่วโมงก็ถึงที่หมายของการเดินทางเที่ยวนี้ อสูรวัวป่าหยุดที่เชิงพระราชวังของจักรพรรดินักดาบ ทั้งห้าคนนำโดยถังซานก็ทยอยลงจากรถ เมื่อมองขึ้นไปจากเนินเขานี้มันเป็นเนินเขาสูงประมาณสามร้อยเมตรที่ด้านบนของเนินเขามีพระราชวังสูงตระหง่านตั้งอยู่ที่นั่น ที่ว่าสูงตระหง่านเพราะพระราชวังสูงมาก ทางเข้าด้านหน้าพระราชวังเป็นรูปสามเหลี่ยมแหลมชี้ขึ้นด้านบน เหมือนกับคมดาบที่พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า แค่มองมาจากตีนเขาก็สัมผัสได้ถึงเจตนาดาบที่แผ่ออกมาดูเหมือนจะลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า นี่ขนาดไม่มีตัวดาบมีแต่คมเท่านั้น เหนือพระราชวังของจักรพรรดินักดาบไม่มีเมฆหมอกดำทะมึน มีแต่ท้องฟ้าสีครามและเมฆขาว ถึงวันนี้เป็นวันที่มีเมฆมากและท้องฟ้าส่วนใหญ่เหนือราชสำนักบรรพชนถูกล้อมรอบด้วยเมฆหมอก แต่ที่ด้านข้างของพระราชวังของจักรพรรดินักดาบ แสงตะวันจะตกกระทบตรงพระราชวังรูปสามเหลี่ยมราวกับต้องการกำจัดเมฆหมอกดำทะมึนซึ่งดูแปลกมาก ช่างสมกับฉายาทะยานฟ้าจริงๆ ถังซานแอบกล่าวชมในใจ ไม่เพียงแต่เขากำลังดูอยู่แต่เพื่อนๆต่างก็เฝ้าดูพระราชวังจักรพรรดินักดาบที่อยู่ข้างหน้าพวกเขาเช่นกัน หลังจากผ่านไปห้านาทีพวกเขาก็กลับมารู้สึกตัวอีกครั้ง ติงไปอุทาน น่าทึ่งน่าทึ่งมาก ดูเหมือนข้าจะเห็นความโชคดีที่ไร้ขอบเขต ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าและรวมตัวกันไม่กระจัดกระจาย ถังซานเตือนเขา อย่ามองมันด้วยพลังจิตวิญญาณไม่เช่นนั้นพี่จะได้รับบาดเจ็บจากเจตนาดาบได้ง่ายๆพวกเราขึ้นไปกันเถอะ ทางขึ้นเนินเขาที่พระราชวังจักรพรรดินักดาบตั้งอยู่มีเพียงต้องก้าวขึ้นไปทางด้านหน้าเท่านั้น และระหว่างทางพวกเขายังเห็นอสูรหลายตัวกำลังขึ้นเขาเช่นกัน อย่างไรก็ตามหากสังเกตดีๆจะพบว่าอสูรที่กำลังขึ้นเขาเหล่านี้ไม่ว่าจะเผ่าไหนก็ก้าวขึ้นไปได้ไม่เร็วนัก เมื่อพวกเขาก้าวออกไปจริงๆพวกเขาเข้าใจว่าทำไม ทันทีที่เขาก้าวขึ้นบันไดในทิศทางของพระราชวังจักรพรรดินักดาบก็มีออร่าแหลมคมมาจากด้านบนลงสู่ด้านล่าง หากมองขึ้นไปที่พระราชวังของจักรพรรดินักดาบจะรู้สึกว่าพระราชวังของจักรพรรดินักดาบเหมือนดาบยักษ์ที่ตัดท้องฟ้าออกจากกัน เห็นได้ชัดว่าเป็นภาพลวงตาแต่มันกดดันจิตใจผู้คนอย่างมาก ในบรรดาสมาชิกทั้งห้าคนของทีมเช็คนอกจากสีหน้าของถังซานที่ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง ก็ยังมีอีกคนที่ไม่เปลี่ยนแปลงเช่นกัน ราวกับว่าไม่มีแรงกดดันกับเขาแต่ไม่ใช่วู่ปิงจิงที่มีระดับฐานการฝึกฝนสูงสุดแต่เป็นติงไป แรงกดดันจากพระราชวังของจักรพรรดินักดาบนี้ เน้นที่ระดับจิตวิญญาณมากกว่า ระดับการฝึกฝนพลังจิตวิญญาณของติงไปอยู่ระดับเก้า แรงกดดันจึงไม่มากจนเกินไปสำหรับเขา ส่วนอีกสามคนมีสีหน้าและความรู้สึกต่างกันออกไป เฉินจื่อเฉิงพึมพำ เจตนาดาบเป็นแบบนี้เองสินะ นางมีสายเลือดของอสูรวายุพักปีกทอง นอกจากความสามารถในการบินอันทรงพลังแล้ว คุณสมบัติที่สำคัญที่สุดในการเปลี่ยนวายุพักปีกทองคือการตัด ปีกเป็นอาวุธที่ดีที่สุดของนางนางมีความเข้าใจในเจตนาดาบของนาง แต่เมื่อมาถึงพระราชวังของจักรพรรดินักดาบ นางพบว่าความเข้าใจของนางยังไม่เพียงพอ เจตนาดาบดูเหมือนจะมีความหมายที่แตกต่างกัน เมื่อปีนขึ้นไปสูงเท่าไหร่แรงกดดันยิ่งมากขึ้นเท่านั้น ความรู้สึกแหลมคมเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ทั้งห้าคนรู้สึกไม่เหมือนเดิมความรู้สึกของติงไปเป็นแบบที่เขาไม่เคยรู้สึกมาก่อน เขารู้สึกได้ถึงแรงกดดันบางอย่าง แต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรกับการก้าวเดินมากนัก เพียงแค่ความเร็วจะช้าลงกว่าปกติ ถังซานก้าวขึ้นไปข้างบนในขณะที่ทำความเข้าใจ และเขาก็รับรู้ถึงเจตนาดาบได้อย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อเดินขึ้นไปกู่ลี่ครุ่นคิดกับตัวเอง การรับรู้ของเขาไม่ลึกซึ้งมากนักแต่ก็ไม่ถึงกับช้า วู่ปิงจิงกับเฉินจื่อเฉิงเดินรั้งท้าย โดยเฉพาะเฉินจื่อเฉิงทุกครั้งที่นางก้าวขึ้นบันไดขั้นต่อไป นางต้องหยุดชั่วขณะหนึ่งและยังคงก้าวต่อไปหลังจากที่นางรู้สึกบางอย่าง วู่ปิงจิงก็รู้สึกเช่นกันแม้ว่าการเปลี่ยนกายธาตุน้ำแข็งของเขาจะไม่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการตัด แต่เมื่อธาตุน้ำแข็งก่อให้เกิดอันตรายถึงชีวิต ส่วนใหญ่จะขึ้นอยู่กับการเยือกแข็ง การระเบิดและการเจาะดังนั้นเจตนาดาบของพระราชวังของจักรพรรดินักดาบก็ทำให้เขาประทับใจเช่นกัน มีผู้เสี่ยงโชคไม่มากที่มาที่นี่ ค่าใช้จ่ายถูกใช้สำหรับปีนขึ้นไปบนยอดเขา เพราะตั้งแต่วินาทีที่ปีนขึ้นไปต้องให้เหรียญก่อน ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่คือวิธีการทำกำไรสำหรับจักรพรรดิอสูร แต่ก็ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่จะเก็บค่าเข้าชม ในกรณีของผู้เข้าชมมีคุณสมบัติตรงกัน ผลการรับรู้นี้ค่อนข้างเป็นประโยชน์ อสูรบางตัวที่มาสักการะยังคงเคลื่อนขึ้นไปทีละก้าว ถังซานเงยหน้าขึ้นมองและพบว่ามีผู้มาสักการะเพียงไม่กี่ตัวเท่านั้นที่สามารถเดินเข้าไปในพระราชวังของจักรพรรดินักดาบได้ บางตัวจะหยุดเมื่อไปถึงระดับหนึ่งและฝึกฝนทันที ไม่นานก็ลงจากภูเขาไป จ่ายห้าเหรียญธาตุสำหรับอสูรเผ่าเดียวกัน และจ่ายสิบเหรียญธาตุสำหรับชนต่างเผ่าในการสักการะแต่ละครั้ง ซึ่งค่อนข้างแพง แต่ถ้าเทียบกับการทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในการฝึกฝนก็ถือว่าคุ้มค่า ราชสำนักบรรพชนนับว่าเป็นสถานที่เสี่ยงโชคสำหรับเผ่าอสูรและเผ่าวิญญาณทั้งหมด คู่ควรกับฉายาของมัน ยิ่งปีนสูงขึ้นเท่าไหร่เจตนาดาบก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น แต่มันก็ไม่ได้แข็งแกร่งเกินกว่าจะรับไหว ที่แปลกที่สุดคือเจตนาดาบยังคงมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งดูเหมือนจะแสดงระดับความคมกับผู้คนต่างกันออกไป อย่างไรก็ตามสำหรับปฏิกิริยาของติงไปกับกู่ลี่ไม่รุนแรงนัก ส่วนเฉินจื่อเฉิงกับวู่ปิงจิงก็พยายามทำความเข้าใจจากมันอย่างลึกซึ้ง ถังซานเองก็สัมผัสได้เช่นกันแต่ก็ไม่ได้ทำความเข้าใจในความหมายเหล่านี้มากนัก ในฐานะที่เป็นอดีตราชาเทพความเข้าใจของเขาไม่ด้อยไปกว่าจักรพรรดิอสูรเหล่านี้ อย่างไรก็ตามเมื่อเผชิญกับแรงกดดันที่แหลมคมนี้ การขัดเกลาพลังจิตวิญญาณของเขานั้นมีประสิทธิภาพมาก และแม้กระทั่งสามารถรู้สึกถึงการขัดเกลาจิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ได้ลางๆ มันทำให้พลังจิตวิญญาณของเขารู้สึกคุ้นเคยยิ่งขึ้น สิ่งนี้มีประโยชน์มาก แม้ว่าจะมาที่ราชสำนักบรรพชนได้เพียงวันเดียว ถังซานก็รู้สึกลึกๆแล้วว่าเป็นสถานที่ล้ำค่า เห็นได้ชัดว่าการฝึกฝนในสถานที่นี้ทำให้ความเร็วในการฝึกฝนเร็วกว่ามาก เมื่อติงไปกับกู่ลี่ปีนขึ้นไปมากกว่าครึ่งทาง ความเร็วในการปีนก็ช้าลงสาเหตุหลักมาจากแรงกดดันของเจตนาดาบที่เพิ่มขึ้น สำหรับกู่ลี่สภาพดีกว่าแต่ฐานการฝึกฝนของติงไปอ่อนแอที่สุดในบรรดาพวกเขา แม้ว่าพลังจิตวิญญาณจะแข็งแกร่ง แต่ก็ยังถูกแรงกดดันของเจตนาดาบครอบงำ ติงไปหันกลับมามองถังซาน ข้าทนไม่ไหวแล้ว ถังซานกล่าว ถ้าอย่างนั้นพี่ก็แค่ฝึกฝนทันที ไม่ต้องกังวลกับแรงกดดันของเจตนาดาบ ใช้แรงกดดันนี้เพื่อขัดเกลาพลังจิตวิญญาณของพี่ และพยายามควบแน่นพลังจิตวิญญาณ พี่กู่ลี่ก็สามารถทำเช่นเดียวกันได้ กู่ลี่พยักหน้ายิ้มและกล่าว ข้ายังขึ้นไปได้อีกหน่อย ขณะที่กล่าวเขาก็เดินไปข้างหน้าต่อไป ในเวลานี้เฉินจื่อเฉิงกับวู่ปิงจิงปีนขึ้นไปได้ไม่ถึงหนึ่งในสามของความสูง แม้ว่าความเร็วจะช้ามากแต่ออร่าของพวกเขาเปลี่ยนไปเล็กน้อย ถังซานยิ้มและก้าวต่อไปด้วยฐานการฝึกฝนและความแข็งแกร่งของพลังจิตวิญญาณ แรงกดดันเล็กน้อยนี้ไม่มีความหมายอะไร บทที่ สามร้อยหกสิบห้า เข้าสู่วัง เมื่อกู่ลี่ปีนได้ประมาณสามในสี่ของความสูงเขาก็หยุดและนั่งสมาธิตรงจุดนั้น ถังซานแซงหน้าเขาและเดินหน้าต่อไป ที่ตำแหน่งนี้แรงกดดันค่อยๆแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆและความแหลมคมของเจตนาดาบที่มองไม่เห็นก็ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อมหาสมุทรวิญญาณ ตามการประเมินของถังซานหากฐานการฝึกฝนพลังสายเลือดและความแข็งแกร่งของพลังจิตวิญญาณต่ำกว่าระดับเก้าก็เป็นไปไม่ได้ที่จะก้าวต่อไป แม้ว่าฐานการฝึกฝนของเขาจะไม่ถึงระดับเก้า แต่ด้วยพลังสายเลือดอันทรงพลังที่หลากหลาย ควบคู่ไปกับพลังจิตวิญญาณที่จุดสูงสุดระดับเก้ามันก็ไม่มีผลอะไร เมื่อไม่มีพวกพ้องของเขาถังซานก็เร่งความเร็วขึ้นเพื่อก้าวไปข้างหน้า เขารู้สึกลางๆว่าในกระบวนการขึ้นสู่พระราชวังของจักรพรรดิอสูรและจักรพรรดิวิญญาณนั้น แท้จริงแล้วเป็นการมองหาวิธีการฝึกฝนของเขาเอง มันจะมีประสิทธิภาพดีที่สุดก็ต่อเมื่อออร่าของพระราชวังของจักรพรรดิอสูรเผชิญกับผู้ที่มีทักษะพลังสายเลือดคล้ายคลึงกัน และหากคุณสมบัติไม่สอดคล้องกันประสิทธิภาพจะลดลงอย่างมาก ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพระราชวังจักรพรรดินักดาบสอดคล้องกับวู่ปิงจิงและเฉินจื่อเฉิงในระดับหนึ่ง โดยเฉพาะเฉินจื่อเฉิง ดังนั้นที่นี่จึงเหมาะสมกับการฝึกฝนของนางมากกว่าที่อื่นๆ และไม่จำเป็นต้องไปพระราชวังทุกแห่งเพื่อค้นหาสิ่งที่เหมาะสมที่สุด สำหรับตัวถังซานเองด้วยสายเลือดที่หลากหลายของเขาเหมาะสมอย่างยิ่งที่จะไปที่พระราชวังอื่นๆเพิ่มเติมเพื่อรับข้อมูลเชิงลึกและรับผลประโยชน์มากขึ้นจากพวกมัน ซึ่งจะทำให้เขาเข้าใจโลกมากขึ้น ถังซานก้าวไปทีละขั้นและกำลังจะไปถึงจุดสูงสุดแล้ว ในกระบวนการเร่งความเร็วพลังจิตวิญญาณของเขาได้รับผลกระทบจากเจตนาดาบและถูกบีบอัดมากขึ้น พลังจิตวิญญาณที่อยู่ในแกนจิตวิญญาณจะถูกบีบอัดและขัดเกลา จากนั้นพลังจิตวิญญาณที่ถูกขัดเกลาจะหล่อเลี้ยงจิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์โดยอัตโนมัติ ในขณะนี้มันเทียบเท่ากับถังซานใช้พลังภายนอกเพื่อช่วยให้พลังจิตวิญญาณของเขาเปลี่ยนเป็นจิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ การใช้พลังจิตวิญญาณในกระบวนการดังกล่าวนั้นยอดเยี่ยม แต่ไม่ว่าจะใช้พลังไปมากเพียงใด แน่นอนว่าสำหรับเขามันคุ้มค่า หากต้องการเปลี่ยนพลังจิตวิญญาณให้กลายเป็นจิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ ก่อนหน้านี้เขาสามารถฝึกฝนอย่างค่อยเป็นค่อยไปเท่านั้น แต่ตอนนี้มันเทียบเท่ากับการให้โอกาสเขาในการเปลี่ยนแปลง ถังซานเข้าใจดีว่านี่อาจเป็นช่องทางให้ผู้ทรงพลังระดับเก้าของเผ่าอสูรและเผ่าวิญญาณก้าวสู่ระดับเทพ หากพวกมันสามารถฝึกฝนในสถานที่ดังกล่าวได้ โดยเฉพาะในพระราชวังของจักรพรรดิอสูรและจักรพรรดิวิญญาณ หากจับคู่คุณสมบัติของพวกมันแล้วละก็ ความเป็นไปได้ของความก้าวหน้าของจิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์จะต้องยิ่งใหญ่กว่าพวกเขามาก แค่ไม่รู้ว่ามีเผ่าอสูรและเผ่าวิญญาณที่ฝ่าฟันเพื่อเป็นเทพในสถานที่นี้หรือไม่ และพวกมันต้องจ่ายไปเท่าไหร่ ในที่สุดถังซานก็กำลังจะไปถึงจุดสูงสุด และประตูของพระราชวังของจักรพรรดินักดาบก็อยู่ตรงหน้าเขาแล้ว ประตูสูงมากมันสูง สิบห้า เมตร ด้านบนเป็นรูปสามเหลี่ยมบานประตูปรากฏเป็นรอยแยกในเวลานี้มันเปิดเต็มที่และเจตนาดาบล้นหลามทะลักออกมาชวนให้ต้องรีบวิ่งออกจากประตู แต่ในเวลานี้ยกเว้นถังซานไม่มีใครขึ้นไปบนยอดเขาและก้าวขึ้นสู่ขั้นสุดท้าย แรงกดดันไม่ได้ลดลงแต่กลับเข้มข้นขึ้น เจตนาดาบอันแหลมคมและทรงพลังยังทำให้ผิวของถังซานเจ็บปวดเล็กน้อย และเขาจำเป็นต้องเรียกใช้เปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์สีทองคำขาวของอสูรไลเกอร์เพื่อต้านทาน ต้องยอมรับว่าพลังสายเลือดอันดับแรกนั้นทรงพลัง และเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์สีทองคำขาวมีความสามารถในการกลืนที่แข็งแกร่งมาก แม้กระทั่งเจตนาดาบนี้ก็สามารถกลืนลงไปได้ ซึ่งทำให้ออร่าของถังซานบางส่วนแหลมคมขึ้นเช่นเดียวกัน พูดให้ถูกคือความสามารถของเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์สีทองคำขาวควรเป็นการกลืนกิน มันคือการรวมพลังของฝ่ายตรงข้ามเข้ากับตัวเอง เพื่อเพิ่มพลังชั่วคราวให้กับพลังสายเลือดของตัวเอง และเพิ่มคุณสมบัติเช่นเดียวกับฝ่ายตรงข้ามให้กับตัวเองด้วย กล่าวอีกนัยหนึ่งแรงกดดันอันแหลมคมของคู่ต่อสู้นั้น หลังจากถูกเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์สีทองคำขาวกลืนกินจะเพิ่มคุณสมบัติแหลมคมให้ออร่าของเขา สิ่งนี้แข็งแกร่งกว่าผลของเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์สีทองของเผ่าสิงโตทองที่กลืนกินพลังงานของคู่ต่อสู้ชั่วคราว แต่สามารถเพิ่มพลังสายเลือดให้กับตัวเองเท่านั้น ภายใต้พลังของเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์สีทองคำขาว ถังซานทำให้ร่างกายของเขามั่นคงก่อนที่จะก้าวไปข้างหน้าทีละก้าว จนไปถึงที่ประตูพระราชวังแล้ว เจตนาดาบอันแหลมคมทำให้ผมของเขาโบกสะบัดไปข้างหลังโดยไม่มีลม เจตนาดาบที่ส่งผลกระทบต่อร่างกายเร่งความเร็วของความแข็งแกร่งทางจิตวิญญาณ และเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ก็หลอมรวมกันอย่างรวดเร็ว และความรู้สึกราวกับว่าดาบแหลมคมนับไม่ถ้วนกำลังตัดผ่านร่างกายของเขามันกำลังกระตุ้นร่างกายของเขาให้แข็งแกร่งขึ้น เป็นสถานที่ที่ดีจริงๆ สิบเหรียญธาตุนี้ไม่สูญเปล่ายิ่งฐานการฝึกฝนต่ำกว่าระดับเทพมากเท่าไหร่ ผลประโยชน์ที่จะได้รับที่นี่ก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น แต่ถ้าเป็นระดับเทพหรือสูงกว่าผลประโยชน์น่าจะค่อนข้างน้อย เพราะถ้าแรงกดดันเหล่านี้ถูกนำไปใช้กับขุมพลังระดับเทพพวกมันจะอ่อนกำลังลง แน่นอนไม่ว่าจะเป็นห้าหรือสิบเหรียญธาตุก็ถือว่าดีมาก หากมันสามารถส่งผลต่อการฝึกฝนอย่างมีนัยสำคัญ แต่สำหรับขุมพลังระดับเทพเขาเกรงว่ามันจะไม่เป็นประโยชน์มากนัก ถังซานยืนอยู่ที่ประตูครู่หนึ่ง ค่อยๆปรับให้เข้ากับความรู้สึกแหลมคม จากนั้นจึงก้าวเข้าไปในประตู มีฉากแปลกๆเกิดขึ้นเมื่อเขาก้าวเข้าไปในประตูของพระราชวังของจักรพรรดินักดาบ ทันใดนั้นแรงกดดันที่รุนแรงมากก่อนหน้านี้ก็หายไปทันที ถ้าไม่ใช่เพราะว่าถังซานควบคุมตัวเองได้อย่างน่าทึ่ง คราวนี้เขาคงล้มลงไปแล้ว เขาเดินโซเซไปครู่หนึ่งเพื่อควบคุมร่างกายของเขาถังซานสูดหายใจเข้าลึกๆ ด้วยการหายใจลึกๆถังซานรู้สึกว่าสิ่งที่เขาหายใจเข้าไปในร่างกายดูเหมือนจะไม่ใช่อากาศ แต่เป็นออร่าของสวรรค์และโลกอันหนาแน่น ในขณะนั้นร่างกายดูเหมือนจะเต็มไปด้วยออร่าของสวรรค์และโลกอันบริสุทธิ์ ซึ่งไหลเข้ามาในร่างกายโดยอัตโนมัติ จนร่างกายของถังซานสั่นเล็กน้อย และพลังสายเลือดที่ถูกใช้ไปอย่างมากก่อนหน้านี้ก็ฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว แม้แต่พลังจิตวิญญาณของเขาก็ได้รับการหล่อเลี้ยงด้วยออร่าของสวรรค์และโลกอันอุดมสมบูรณ์ ทำให้เขารู้สึกอบอุ่นอย่างอธิบายไม่ได้ เขาเงยหน้าขึ้นโดยสัญชาตญาณและในขณะที่เขาเงยหน้าขึ้นถังซานก็ได้ยินเพียงเสียงบูม และจิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ที่น่าสะพรึงกลัวก็พุ่งลงไปในมหาสมุทรวิญญาณของเขาทันที ความแหลมคมที่ดูเหมือนจะตัดหัวของเขาออกได้ในทันทีนั้น เกือบทำให้ถังซานหมดสติ ในมหาสมุทรวิญญาณของเขาจิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลังก็ปรากฏขึ้น และเสียงเย็นเยือกก็ดังขึ้นในมหาสมุทรวิญญาณของถังซาน เจ้าขอเข้ามาในพระราชวังของจักรพรรดินักดาบใช่หรือไม่ เสียงนั้นสง่างามและทรงพลังภายใต้แรงกดดันของจิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีใครเทียบได้ ทำให้จิตวิญญาณของถังซานสั่นสะท้าน ด้วยจิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลังเช่นนี้ เขาเกือบจะคุกเข่าลงภายใต้แรงกดดัน ถังซานไม่ได้ระดมจิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาเพื่อต่อต้าน แน่นอนว่าจิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้มาจากพระราชวังของจักรพรรดินักดาบ ซึ่งเป็นดาบของจักรพรรดิองค์นี้ บางทีนี่อาจเป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งของจิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ที่เหลืออยู่ในพระราชวังของจักรพรรดินักดาบ แต่ถ้าถังซานใช้จิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาในการต่อต้านและถูกค้นพบ เขาจะมีปัญหาใหญ่ ดังนั้นเขาจึงใช้พลังจิตวิญญาณของเขาอย่างเต็มที่ เพื่อปกปิดจิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาโดยไม่ปล่อยให้เจตนาดาบตัดผ่านเข้าสู่มหาสมุทรวิญญาณของเขาได้ เจ้าขอเข้ามาในพระราชวังของจักรพรรดินักดาบใช่หรือไม่ เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้งและความกดดันที่รุนแรงทำให้ถังซานเซเล็กน้อย แต่เขาเพียงแค่ควบคุมร่างกายของเขาและไม่คุกเข่าลง เจ้าขอเข้ามาในพระราชวังของจักรพรรดินักดาบใช่หรือไม่ เสียงนั้นดังขึ้นเป็นครั้งที่สาม คราวนี้มหาสมุทรวิญญาณของถังซาน ดูเหมือนจะถูกแทงด้วยดาบนับหมื่นเล่ม แม้แต่พลังจิตวิญญาณที่จุดสูงสุดระดับเก้าของเขายังคงต้านทานความเจ็บปวดนี้แทบไม่ได้ แต่เขาก็ยังกัดฟันทน ในที่สุดจิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลังนั้นก็จางหายไปราวกับกระแสน้ำลง และมหาสมุทรวิญญาณของถังซานก็ค่อยๆเสถียร เมื่อแรงกดดันทั้งหมดหายไปมีเพียงออร่าของสวรรค์และโลกอันอุดมสมบูรณ์ล้อมรอบเท่านั้น ถังซานค่อยๆลืมตาขึ้น สิ่งที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้าคือรูปปั้นขนาดใหญ่ รูปปั้นนี้สูงประมาณ สามสิบ เมตร มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ผู้ชายสวมเสื้อคลุมสีขาวถือดาบยาว สีดำข้างหลังมีปีกสีขาวขนาดใหญ่คู่หนึ่งกางออก ราวกับกำลังจะทะยานสู่ท้องฟ้า ไม่มีออร่าอันแหลมคมปลดปล่อยออกมา แต่เมื่อถังซานมองไปที่รูปปั้นนี้ เขารู้สึกเสียวซ่านในดวงตาของเขาแม้แต่พลังจิตวิญญาณก็สั่นสะเทือน ช่างเป็นออร่าที่ทรงพลัง ถังซานสูดหายใจเข้าลึกๆและค่อยๆลุกขึ้นยืน ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่คือรูปปั้นของจักรพรรดินักดาบ